โอ้สวัสดีค่ะ วันนี้พาขี่รถมาเที่ยวที่นี่นะคะ พามาดูว่าบ้านช่องเขาแถบนี้เขา มีพื้นที่แบบไหนเนาะ มีพื้นที่เป็นยังไง ก็จะ มาถ่ายคลิปนี้ให้ดู นี่นะคะ มีทั้ง ชาวไร่ชาวสวน ค่ะ เพราะคนที่นี่ก็จะเป็นแบบอยู่ในช่วงพื้นที่ต่างจังหวัดเนาะ เห็นไหมคะเขาก็จะมีการทำ ไร่ทำสวนกัน ที่นี่ บ้านช่องเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะที่นี่ที่ ที่อำเภอสตาบิง อันนี้ก็เป็นจะเป็นหมู่บ้าน จะเป็นหมู่บ้าน เล็กๆเล็กๆไป หลากหลายหมู่บ้านเนาะ เนี่ยเขาก็จะอยู่กันอย่างเงี้ยอยู่เป็นแบบนี้ บ้านเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย สวยดี วิววิวก็วิวสวยเนาะ นี่ค่ะก็เลยอยากมาถ่ายคลิปให้ดู ว่าบ้านเขา แถบนี้เขา เป็นพื้นที่ยังไงจะเป็นพื้นที่ เนินเขา เขาก็จะอยู่กันอย่างนี้ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงนกเสียง ไม้ <laughs> นี่ค่ะพื้นที่ทางก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะขึ้นลงขึ้นลง ก็จะคล้ายๆเขาใหญ่บ้านเราเนาะ ที่คนชอบไปเที่ยว นี่ค่ะ คือ วันนี้ขับรถมา สิบกว่ากิโลเพื่อที่จะขับรถมาเอง นี่คือ รถ ของยายควร ขับเองเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปให้ดูเนาะว่าพื้นที่เป็นแบบนี้ พื้นที่แบบ เขต ชนบทเขาก็จะเป็นพื้นที่อย่างนี้แหละ ตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่ม ใบไม้ ร่วงเกือบหมดแล้ว ต้นไม้เริ่มจะหลับแล้ว คนแก่คนเฒ่าที่นี่เขาบอกว่า หน้าหิมะต้นไม้มันจะหลับ มันจะไม่รู้สึกถึงความหนาว ที่ไปถามเข้ามานะ เขาบอกมาอย่างนี้ ว่าเนี่ยพอถึงเวลาหน้าเนี้ย เขาก็จะหลับอยู่ของเขาเงียบๆไม่ได้เขาไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอถึงเวลาฤดูใบไม้ผลิพอเริ่มอุ่น เขาก็จะแตกใบอย่างเร็วค่ะ แตกใบอย่างเร็วเลย นี่แหละค่ะพื้นที่ ให้ดูโดยรอบเลยนะคะ พื้นที่ พื้นที่ที่นี่ ดีนะวันนี้แดดแดดส่อง มีแดดอบอุ่น ตรงนั้นนะข้างล่างก็เป็น ที่มองเห็นแบบ เขียวๆออกเหลืองๆหน่อยๆตรงนั้นน่ะคือ มันจะเป็นชาวสวนที่เขาทำดอกรับดอกรับที่เขาทำ น้ำมันพืชนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวไปเดินไปตรงโน้นหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะก็จะ ก็จะอยู่กันอย่างนี้ค่ะ ก็สวยดีเนาะพูดถึงเรื่อง สวยดี ข้างในในก็จะเป็น แถบภูเขาข้างในจะเป็นแถบภูเขาทั้งหมดอันนี้ก็คือ เขาตัดต้นต้นมงต้นไม้จนเกือบหมดแล้วอะแถวตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยมีอะไรเนาะ สวยจัง ดูแล้ววิวสวยมากอะ สวยเวอร์ โอ้ ตอนนี้ก็บ่าย สามโมงกว่าแล้วมั้ง น่าจะประมาณนั้น ไม่ได้ดูนาฬิกา หรือยัง ตั้งแต่บ่ายสองโมง นี่บ่ายสองโมง ว่าจะ เดินขึ้นไปตรงโน้นไม่รู้เขาจะว่าหรือเปล่า โอ้ดอกอันนี้ก็สวย ดอกอะไรเนี่ย อืม ดอกอะไร อืม สวยดี ดอกตามธรรมชาติ ของเขา แล้วก็จะให้ดูไปบนเนินเป็นไหล่เขาของเขา ใบไม้เหลืองๆก็เริ่มจะร่วงหมดแล้ว แต่ที่จริงท่านไปถ่ายตรงโน้นได้ก็จะดีเนาะ แต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถ ขับไปแล้ว ไม่มีที่จอดรถเลย ก็เลยต้องลงมาหาที่จอดตรงนี้ ก็พอได้จอด นะคะ โอเคนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ